โรงพยาบาลรามคำแหงจัดใหญ่วิ่งการกุศล Ram Hero Run 2026 ปีที่ 3 คนบันเทิงชวนวิ่งปลอดภัย เพื่อทุกหัวใจแข็งแรง เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา โรงพยาบาลรามคำแหงจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมวิ่งเพื่อการกุศล Ram Hero Run 2026 วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรงปีที่ 3โดยครั้งนี้มีกำหนดวิ่งในวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ณ สวนหลวงร.9 เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ และมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม โดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการสมัครวิ่ง มอบให้มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
พูดถึงงานวิ่งวันนี้เลยค่ะ
ก็ปีนี้เป็นปีที่ 3 นะคะ ที่เราจัด Ram Hero Run นะคะ เราก็ได้ เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนมานะคะ เพื่อช่วยกันโปรโมทนะคะ เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะ กระตุ้นให้ทุกคนนะคะ อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาวิ่งแล้วก็มาร่วมงานกับเรานะคะ
ซึ่งความพิเศษในงานวิ่งในครั้งนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมคะ
ก็ที่แตกต่างไปจาก 2 ปีที่ผ่านมานะคะ ปีนี้เราจะวิ่งในสวนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆท่านก็จะไม่ต้องตื่นเช้าเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ บรรยากาศก็จะดีนะคะ ร่มรื่น
มีส่วนร่วมอะไรบ้างคะ
อยู่นะครับ
ทางโรงพยาบาลมีส่วนร่วมอะไรบ้าง
ทางโรงพยาบาลก็เป็นผู้จัดงานนี้นะคะ แล้วก็ก่อนงานเนี่ยค่ะ เนื่องจากเรา concern ในเรื่องของความปลอดภัยของนักวิ่งทุกท่านนะคะ เราก็จะมีการจัดอบรมในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะมีเรื่องสิ่งของ CPR แล้วก็การใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ AED นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนมาร่วมแล้วก็ผ่านการอบรมของเราเนี่ยค่ะ ก็จะได้ใส่เสื้ออีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเหมือนฮีโร่ที่สามารถช่วยเพื่อนๆนักวิ่งนะคะ ที่อาจจะมีอุบัติเหตุหรืออะไรระหว่างทางนะคะ
อย่างระยะทางค่ะมีตั้งแต่กี่กิโลจนถึงกี่กิโลนะคะ
มี 3 กิโล 5 กิโล 10 กิโล แล้วก็ 21 กิโลค่ะ
เริ่มจากตรงไหนแล้วก็ไปจบที่ไหน
อันนี้เริ่มยากแล้ว เดี๋ยวต้องเชิญคุณอุ้ยเข้ามาดีกว่า
ก็ ได้ได้ได้โอเค
พี่อุ้ยอันนี้นี่ผู้จัดงานตัวจริงต้องถามคนนี้ค่ะ
พอดีเพิ่งมา ค่ะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะรายละเอียดของงานวิ่งในครั้งนี้ค่ะเริ่ม
เรื่องอะไรนะคะ
เริ่ม
จากตั้งแต่ตรงไหน
อ๋อค่ะก็เป็นงานวิ่งที่มี 4 ระยะนะคะสำหรับ 4 ห้องหัวใจของเรานี่เองก็มีตั้งแต่ระยะ Family Run 3 กิโลเมตร แล้วก็ 5 กิโลเมตรนะคะแล้วก็มี 10 กิโลเมตร เป็นมินิมาราธอนแล้วก็ Half Marathon ก็คือ 21 กิโลเมตร ซึ่ง 21 กิโลเมตรจะเป็นระยะเดียวที่เราจะได้วิ่ง 2 สวน คือสวนหลวงร9ไปถึงบึงหนองบอนส่วนอีก 3 ระยะเนี่ยก็จะเป็นการวิ่งในสวนหลวงร9เท่านั้นนะคะ ส่วนระยะที่มีการแข่งขันของเราก็จะเป็น 3 ระยะคือ 5 กิโล 10 กิโล แล้วก็ 21 กิโล ส่วน 3 ระยะ 3 กิโลเป็นระยะ Family Run ซึ่งเราเน้นความสนุกสนาน แล้วก็กิจกรรมภายในครอบครัวค่ะสำหรับผู้เริ่มต้นก็จะไม่มีการแข่งขันค่ะ
อย่างนี้จะมีการตรวจเกี่ยวกับหัวใจในระหว่างอันนี้ก่อนวิ่งอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อะไรนะคะ
การตรวจของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยก่อนวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรามีจริงๆเรามีโครงการของเราเนี่ยจะมีการเปิดอบรม CPR แล้วก็สอนการใช้เครื่อง AED นะคะซึ่งเปิดอบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยเปิดให้ผู้สนใจเนี่ยมาเข้ารับการฝึกอบรมได้เลย แล้วเมื่อฝึกอบรมเสร็จเราจะมีสิทธิ์รับสมัครวิ่งและได้เสื้อ Limited ซึ่งเป็นเสื้อฮีโร่เรียกว่าเป็นเสื้อที่เป็น ผู้ผ่านการอบรมมาแล้วจะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนนักวิ่งคนอื่นๆที่สมัครในงานวิ่งนี้ก็จะได้เสื้อเป็นสีฟ้าค่ะ
อย่างนี้รายละเอียดสำหรับใครที่สนใจหรือว่านักวิ่งที่สนใจที่เข้าร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ต้องเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะรายละเอียดเชิญได้ที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ ทางเพจ Facebook ของ Ram Hero Run ได้เลยค่ะ หรือว่าผ่านสมัครผ่านไทยรันนะคะ
อ่ะน้องตั้มมันจะมาร่วมวิ่งกับเขาด้วยไหมคะวันนั้น
ครับผมก็ถ้ามีเวลาว่างจะมาวิ่งแน่นอนครับผมเพราะปกติก็ออกกำลังกายอยู่แล้วครับวิ่งอยู่แล้วเพราะว่ากลัวอ้วนนะครับผมก็ <laughs> จะมีการออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ใครที่สายวิ่งนะครับหรืออยากจะเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพผมว่าการวิ่งเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นกันที่งานนี้ก็ได้นะครับ11มกราคมปี2569เจอกันที่สวนหลวงร9ครับ
อ่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะก็จริงๆ
ผม
ตอนนี้เนี่ยเปิดรับแล้วนะคะก็ใครที่สนใจก็เข้ามาดูข้อมูลได้ที่เพจนะคะแล้วก็ยังไงก็อยากให้มาวิ่งกันเยอะๆนะคะก็ปีหน้าค่ะ 11 มกราคมนะคะ ที่สวนหลวงร.9 ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งสาวของเราฝากหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะก็ได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะแล้วก็นำรายได้นะคะไปบริจาคให้มูลนิธิโรคหัวใจค่ะ
พี่มีอะไรฝากหน่อยไหมคะ
คุณพี่ฝากเพิ่มเติมหน่อยครับสำหรับ ครับจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงที่ไหนครับ
งานจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่ยังไงฝาก
ค่ะ งานRam Hero Run 2026 นะคะ จัดขึ้นที่สวนหลวงร.9 ในวันที่ 11 มกราคม 2026 นะคะ
ตอนนี้สามารถสมัครได้แล้ว
ตอนนี้สามารถสมัครได้แล้วค่ะ ผ่านเว็บไซต์ของ Ram Hero Run หรือไทยรันนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะอินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต